สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 4-10 กันยายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม การจัดการ การบริหารนะคะ เรื่องของความวุ่นวาย ความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ก็โดดเด่น เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการทำงานที่ใช้ไอเดียใช้จินตนาการเรื่องของดีไซเนอร์ การออกแบบ นักดนตรีนะคะ สายบันเทิง หรือท่านที่เป็นนักเยียวยารักษานะคะ เรื่องของแพทย์พยาบาล ครูบาอาจารย์ ส่วนท่านที่ทำงานด้านบริการนะคะ เรื่องของอาหารการกิน ก็จะมีลูกค้านะคะ หรือมีการโชว์ฝีมือนะคะ ให้เป็นที่นิยมมากขึ้น บางรายนะคะ เกี่ยวกับการงานที่ราบรื่นนะคะเหมาะกับการพักผ่อนพักร้อนด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงิน การซื้อสินค้านะคะ การเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน บางรายเกี่ยวกับการซื้อเสื้อผ้านะคะ การดูแลตัวเอง ใช้จ่ายเพื่อความจำเป็นนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดี ช่วงนี้เดินทางระวังอาการเมารถเมาเรือ วิงเวียนศีรษะ หรือเกี่ยวกับการพักผ่อนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็หลับให้เต็มอิ่ม ก็จะทำให้ร่างกายนะคะ ได้เยียวยารักษาตนเอง คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ดึงดูดเรื่องของคนม่ายนะคะ คนต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มีจิตใจดีเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักมีความมั่นคง คนรักมีจิตใจที่ดีนะคะ อ่อนโยน พร้อมช่วยเหลือดูแลคุณ ช่วงนี้เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ความรักมีความอบอุ่นลงตัวในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ